เทรดยังไงให้พอเลี้ยงชีพ EP5 นะครับสำหรับวันนี้นะครับก็จะมาแชร์เทรด setup นะครับที่เทรดไปเมื่อวันที่ 8 เมษายนนะครับ2525 นะครับก็เป็นการเทรดนะครับชุดเดียวนะครับกำไร 869 ดอลลาร์ใน 1 เทรดก็แนวทางนะครับในการวางแผนเทรดเนี่ยนะครับเป็นยังไงก็เดี๋ยวไปดูกันนะครับในส่วนของการเทรดเซตนี้นะครับเป็นการเทรดในพอร์ตกองทุนนะครับก็เทรด US 30 นะครับซึ่งการเทรด US 30 เนี่ยนะครับเราก็จะต้องเน้นการเทรดแบบ day trade หรือว่า swing trade ขึ้นไปนะครับจะไม่ได้เป็นการเทรดสั้น เพราะฉะนั้นนะครับก็จะดู MACD หรือว่า Momentum ของ Time Frame ชุด 4 ชั่วโมงนะครับในวันนั้นนะครับหรือว่าวันที่ 8 เนี่ยช่วงเช้านะครับตลาดของ US 30 เนี่ยนะครับเป็นเทรนขาลงเนาะหรือว่าเป็น bearish momentum นั่นเองเพราะว่า MACD เนี่ยนะครับมันมีการตัดลงแล้วก็อยู่ bearish zone นะเพราะฉะนั้นวันนี้ผมก็จะวางแผนในการเทรดลงนะครับต่อมานะครับก็คือขยายดูนะครับใน time frame 30 นาทีนะครับทีเนี้ยนะครับในตอนช่วงประมาณลอนดอนนะครับหรือว่านิวยอร์กเนี่ยเราจะต้องวางแผนเทรดกันแล้วนะครับซึ่ง US 30 เนี่ยนะครับเรื่องเวลาการเทรดก็จะแตกต่างจากพวกคู่เงินนะครับโดยคู่เงินเนี่ยนะครับก็จะต้องวิเคราะห์กราฟตั้งแต่ช่วงบ่ายแต่ว่า US 30 เนี่ยนะครับเราจะต้องใจเย็นหน่อยเพราะว่ามันจะชอบวิ่งค่อนข้างดึกนะเพราะฉะนั้นเซตเนี้ยนะครับก็จะต้องรอช่วงอเมริกาเปิดประมาณนี้นะครับ 18 19นาฬิกาต่อมานะครับเราก็ตีกรอบนะครับใช้กรอบของนิวยอร์กตรงนี้นะครับวางแผนว่าน่าจะเป็นจุด stop loss นะครับหรือจุดที่มีโอกาสทำให้มันเกิดการเปลี่ยนเทรนนั่นเองนะครับอันนี้นะครับผมก็ใส่ลงไปนะครับเป็นตำแหน่งตรงนี้นะครับให้เป็น stop loss ก็คือเป็นตำแหน่ง high สูงสุดของนิวยอร์กนั่นเองนะครับแต่ว่าอย่างที่เห็นนะครับอันเนี้ยตลาดของอเมริกานะครับเพิ่งเปิดแล้วราคาเนี่ยมันเกือบถึงตรงนี้แล้ว เพราะฉะนั้นก็มีโอกาสสูงนะครับที่ราคาเนี่ยนะครับอาจจะเกี่ยวขึ้นมาตรงนี้นะครับเล็กน้อยไม่ไกลนะครับแล้วกลับลงมาเคลียร์นะครับฝั่งด้านล่างการเทรด US 30 นะครับก็คือเทรดง่ายๆแบบนี้เลยนะครับเทรดตามทิศทางแล้วก็ตีกรอบอย่างนี้นะครับทีเนี้ยท้ายที่สุดก็คือจะต้องรอเทรดค่ำนิดนึงนะครับอย่าเพิ่งเทรดเลยเพราะว่าถ้าเกิดเทรดตั้งแต่ตอนช่วงลอนดอนเนี่ยนะครับมีโอกาสที่เราจะโดน stop hunt ได้ง่ายๆนะครับทีนี้ผมก็วางแผนนะครับด้วยจุดเทรดประมาณนี้นะครับรอให้ราคาเนี่ยเกี่ยวขึ้นนะครับประมาณนี้แล้วก็วาง take profit กลับลงมาข้างล่างและนะครับยังไม่ได้เทรดนะครับมีการเทรดในตอนช่วงค่ำๆนะครับรอตลาดเปิดสัก 1 ชั่วโมงหรือว่า 1 ชั่วโมงครึ่งก่อนค่อยเข้านะครับอันนี้ราคาก็เกี่ยวทะลุจุดนี้ขึ้นมานะครับแล้วก็เลี้ยวกลับลงมานะครับตอนช่วงดึกๆท้าย Q zone นะครับแบบนี้แล้วก็มันก็จะวิ่งตอนดึกๆนะครับ US 30 เนี่ยนะครับมักจะวิ่งช่วงประมาณ 5-6 ทุ่มหรือตี 1ตี 2ขึ้นไปนะเพราะฉะนั้นการเทรด US 30 นะครับจะต้องรอเทรดช่วงดึกนะครับจะทำให้ได้ผลการเทรดค่อนข้างดีทีนี้นะครับอันนี้ผมก็ปล่อยให้ราคาวิ่งไปเรื่อยๆแล้วก็ไปปิดออเดอร์นะครับแบบ day trade นะครับตอนช่วงประมาณตี 3ตี 4นะครับประมาณนี้แท่งนี้นะครับอันนี้ราคาก็วิ่งไม่สุดนะครับปิดไปช่วงนี้นะครับตอนนั้นก็ตั้งไว้ประมาณนี้ปิดไปประมาณ4 RR โดยประมาณนะครับตรงนี้สำหรับนี้นะครับก็จะเป็นออเดอร์นะครับตอนที่ถือออเดอร์อยู่ ก็มีการเข้าเทรดบริเวณปลายไส้ตรงนี้เนาะแล้วก็เผื่อ SL ออกมานะครับแล้วก็ถือไปเรื่อยๆ ตอนแรกตั้งใจว่าจะ run สักประมาณ 5-6 R เพราะว่า US 30 มันวิ่งค่อนข้างแรงนะครับในตอนช่วงดึกแต่ว่าโอเคนะครับราคาไม่สามารถวิ่งไป TP ถึงจุดสุดท้ายได้ แต่ก็ถือว่านะครับเป็นสัดส่วนกำไรที่คุ้มค่านะครับแล้วก็ตรงนี้นะครับก็ เป็นผลรวมนะครับที่เทรดในวันที่ 8 เมษาก็มีการออกออเดอร์ไปทั้งหมด 5 ออเดอร์เนาะแต่ว่าก็ถือว่าเป็นชุดเดียวกันนะเพราะว่าตั้ง stop loss จุดเดียวกันนะครับโอเคนะครับ ก็ลองไปฝึกกันดูนะครับ